สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมามา ปิดเสียง ฟีดของใน Facebook นะ ปิดเสียงวิดีโอที่เล่นนะครับผมใน Facebook ยังไงนะครับผมวิธีปิดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูการพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออัดหน้าจอก่อนนะ โอเคอัดและเรียบร้อยนะครับผมให้เราเข้าไปที่แอป Facebook นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จนะครับให้เรากดที่ตรงนี้นะครับกดตรงที่จุดสามขีดนะครับผม อ่าพอมาเสร็จนะครับให้เรากดที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับกดที่การตั้งค่าเข้าไปนะครับผมดูตามนี้นะครับ จากนั้นให้กดที่สื่อนะครับผมนี่ จะเจอตรงนี้ครับให้เราเนี่ยทำการกดปิดไปนี้แบบนี้นะครับผมมันจะมีคำว่าเริ่มเล่นวิดีโอโดย เปิดเสียงนะครับอ่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะให้เราปิดเลยนะครับผมโอเคก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ